เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลายวันนี้วันอังคารที่ 16 กันยายน 2568 อาตมาภาพพระครูสุตตเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งพร้อมพระภิกษุสามเณรคณะบุญเขตสามัคคีวัดพระธาตุพนมวันนี้ได้นำน้ำดื่มมาร่วมบำเพ็ญกุศลศพของคุณพ่อธวัชชัยณรงค์กิจโสพลอายุ 65 ปี บ้าน ดอนกลางหมู่ 9 ตำบลธาตุพนมอำเภอธาตุพนมนครพนมน้ำดื่ม50 โหลผ้าไตร2 ไตร ขอให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมสาธุอนุโมทนากับคณะสงฆ์ที่มีน้ำใจ แล้วก็ส่งดวงวิญญาณของหลวงพ่อธวัชชัยณรงค์กิจโสพลไปสู่ภพภูมิที่ดีโดยพร้อมเพรียงกันเถิด มาบัดนี้ หายากนะ น้ำลงไหนเนี่ย
น้ำลงไหนเนี่ย
น้ำไม่ตั้งไหนเนี่ย
ผู้อยู่ผู้
พูดไปก่อนเลยนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะปุริมายะทักขินายะปัจฉิมายะอุตรายะเหติมายะอุปริมายะทิสายะปัปปนาคิริสมิงปปเตมหากัสสเปนะหาปิตังพุทธอุรังพระธาตุงศิรสานามามิสุวรรณรัชตังรัตนังปณีตังพุทธอุรังพระเจติยังอหังวันทามิสัพพทา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวเทวดาที่พิทักษ์รักษาเจดีย์พระธาตุพนมเจ้าเมืองสามพระองค์เจ้าราชครูหลวงพลเสม็ดบุรพาจารย์พระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีที่วัดพระธาตุพนมก็ดีพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีอยู่ที่บ้านของ คุณพ่อธวัชชัยณรงค์กิจ โสพลนี้ก็ดีหรือในสถานที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลนี้ก็ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบวันนี้วันอังคารที่ 16 กันยายน 2568 ข้าพเจ้าอาตมาภาพพระครูสุตตเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งพร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรคณะบุญเขตสามัคคี51 รูปวันนี้ได้นำน้ำดื่ม50 โหลผ้าไตร2 ไตรมาร่วมบำเพ็ญกุศลศพของดวงวิญญาณคุณพ่อธวัชชัยณรงค์กิจโสพลจึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและก็ส่งข่าวสารการตั้งศพบำเพ็ญกุศล ของลูกหลานภรรยาแต่ละค่ำคืนญาติพี่น้องแต่ละค่ำคืนพระสงฆ์มาเป็นเนื้อนาบุญแต่ละค่ำคืน ไปบอกกล่าวดวงวิญญาณคุณพ่อธวัชชัย ณรงค์กิจโสพลผู้วายชนอยู่ให้รับรู้รับทราบตลอดถึงบุญกุศลที่คุณพ่อได้สั่งสมอบรมมาตั้งแต่เยาว์วัยจนถึงอายุ 65 ปี จงเป็นอนุคามินีติดตามส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อให้รับรู้รับทราบและมารับส่วนบุญส่วนกุศลและไปเกิดดีถึงสุขในสัมปรายภพภายภาคหน้าโน้นเถิด หันธรรมยังสังเวคาปริกิตนาปถัญจาภานามาเส อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอรหังสัมมาสัมพุทโธ พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบธัมโมจะเทสิโตอันหนึ่งพระธรรมพระตถาคตเจ้าทรงแสดงแล้วนิยานิโกเป็นไปเพื่อนำสัตว์ออกจากทุกข์อุปสามิโกเป็นไปเพื่อความสงบระงับใจปรินิพพานิโกเป็นไปเพื่อความดับทุกข์สัมโพธคามีให้ถึงความตรัสรู้สุขตปเวทิโตพระสุคตเจ้าทรงประกาศแล้วมายันตังธัมมังสุตวาเราทั้งหลายได้ฟังแล้วซึ่งธรรมนั้นเอวังชานามาจึงรู้อย่างนี้ชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขาแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทม นาสุปายาสาเปโตขาแต่ความแห้งใจความมีไรรางวัลความไม่สบายกายความเสียใจและความแค้นใจก็เป็นทุกข์อภิเยเหสัมปโยโคทุกโข ความประสบก็เป็นสิ่งอันไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความรักพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์ยามมีสังนาลาปฏิตังเปทุกขังปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นสมหวังก็เป็นทุกข์สังเกตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขาโดยย่อการยึดขันธ์ห้าว่าเป็นเราก็เป็นทุกข์เสยติทางมีอย่างไรโรปูปาทานขันโทอุปาทานขันธ์คือรูปเวทโนปาทานขันโทอุปาทานขันธ์คือเวทนาสัญโยปาทานขันโทอุปาทานขันธ์คือสัญญาสังขารุปาทานขันโทอุปาทานขันธ์คือสังขารวิญญาณูปาทานขันโทอุปาทานขันธ์คือวิญญาณเยสังปริญญายาธรมโนโสภควาเอวังพหุลังสาวเกวิเนติพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังดำรงพระชนอยู่ ย่อมแนะนำสาวกทั้งหลายเพื่อให้รู้ซึ่งอุปาทานขันธ์ทั้งหลายอย่างนี้เป็นอันมากเอวังวากาจัปนาสาภควโตสาวเกโสอนุสาสเน พหุลาปวัตติข้อแลการร่ำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมีส่วนอย่างนี้เป็นไปมากในหมู่สาวกทั้งหลายว่ารูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยงสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงรูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาอนัตตาสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขาราอนัตตาสังขารทั้งหลายไม่ใช่ตัวตนวิญญาณังอนัตตาวิญญาณไม่ใช่ตัวตนสัพเพสังขารานิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสัพเพธัมมาอนัตตาเต ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นของไม่ใช่ตัวตนดังนี้แหละ ภูมิมานังเทวานังสัตตังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตมโนสาเวสุจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัตตังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตมโนสาเวสุตาวติงสานังเทวานังสัตตังสุตวายามาเทวาสัตมโนสาเวสุยามานังเทวานังสัตตังสุตวาตุสิตาเทวาสัตมโนสาเวสุตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตวานิมานรติเทวา สัตมโนสาเวสุนิมมานรตินังเทวานังสัตตังสุตวาปรณิมิตวสวัติเทวาสัตมโนสาเวสุปรณิมิตวสวัตินังเทวานังสัตตังสุตวาพระมกยิกาเทวาสัตมโนสาเวสุพระมกยิกานังเทวานังสัตตังสุตวาพระมปริสัชชาเทวาสัตมโนสาเวสุพระมปริสัชชานังเทวานังสัตตังสุตวาพระมปรหิตาเทวาสัตมโนสาเวสุพระมปรหิตานังเทวานังสัตตังสุตวามหาพระมาเทวาสัตมโนสาเวสุมหาพระมานังเทวานังสัตตังสุตวาปริตาภาเทวาสัตมโนสาเวสุปริตาภานังเทวานังสัตตังสุตวาอปมานาภาเทวาสัตมโนสาเวสุอปมานาภานังเทวานังสัตตังสุตวาภัสราเทวาสัตมโนสาเวสุอภัสรานังเทวานังสัตตังสุตวาปริตสุภาเทวาสัตมโนสาเวสุปริตสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาอปมาณสุภาเทวาสัตมโนสาเวสุอปมาณสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาสุภกินกาเทวาสัตมโนสาเวสุสุภกินกานังเทวานังสัตตังสุตวาสัญญสัตตังเทวาสัตมโนสาเวสุมสัญญสัตตานังเทวานังสัตตังสุตวาเวหปลาเทวาสัตมโนสาเวสุเวหปลานังเทวานังสัตตังสุตวาอวิหาเทวาสัตมโนสาเวสุอวิหานังเทวานังสัตตังสุตวาอัตปาเทวาสัตมโนสาเวสุอัตปานังเทวานังสัตตังสุตวาสุตสาเทวาสัตมโนสาเวสุสุตสานังเทวานังสัตตังสุตวาสุตสีเทวาสัตมโนสาเวสุสุตสีนังเทวานังสัตตังสุตวาอากนิตกาเทวาสัตมโนสาเวสุ เมตัญจะสัพพโรกาสมิงปานสัมภาวะเยอปริมาณังโอตังอโตจติริยัญจาสัมปาทังอเวรังอสปาตังเกตังจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิกตเมโตเอตังสติงอธิตยังพระมเมตังวิหารังอิตมาอุเทเตจานุปกรรมศีลวาอาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินายเกตังนายจาตุกาปัสยังปุณเรติติ อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโนอุปจิตวานิรุจันติเตสังอุปาสโมสุโข ขอดวงวิญญาณคุณพ่อทวัชชัยณรงค์กิจโกศลอายุ65 ปีอาตมาพระผู้สง่าพร้อมด้วยลูกพาลูกเนนไปนำน้ำดื่ม50 โล ผ่าไตร2 ไตร พร้อมด้วยหลวงพ่อพระครูภาวนาวิชยมงคลวิ
ให้ร่วมด้วย ร่วม
เจ้าของสวนสมเด็จประธานใหญ่ปัจจัยเท่าไหร่ยังไม่ทราบแล้วแต่ท่านจะมอบให้ทางเจ้าภาพ
มาเอาเลย
จึงถือโอกาสบอกกล่าว ดวงวิญญาณคุณพ่อนรงค์คุณพ่อธวัชชัยณรงค์กิจโสพลได้รับรู้รับทราบและมารับส่วนบุญส่วนกุศลในคราวครั้งนี้แล้วก็ไปเกิดดีถึงสุขให้สัมปรายภพภายภาคหน้าโน้นเถิด
นิมนต์ครับผมเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ได้มีข้าว
นิจจาวัตสังขาราอุปัฏฐวายธรรมิโน
เอาน้ำมาแม่กวดเลยเนาะ
อุปจิตวานิรุจันติเตสังอุปสัมสุโข
บ้านหาน้ำมาตั้งขวดนะลูก
ใส่ผ้าใส่พ่อมาในเสื้อผ้าหน้าแพร่นะ
เลย เอาไป อีกชุดหนึ่ง ก็พูดแต่ทำงานแล้วลูก
จบ
ไป ไม่ใช่ใส่ขนมนะคะเนี่ย เฮ้ยแม่ก็หนาวนะ ของเขามันหลายอยู่ เอาเมื่อบ่ต้องกดกัน เอามาให้เนี่ยเอาแค่หนึ่งเขาตั้ง ตั้งยาน้ำ ให้ลงก่อนเลยล่ะ พวกขวดที่พวกอะไรปากกา สิมีอยู่ว่าในบัญชีส่วนเรียนต่าง ต่าง เอ้ยมาแบบ คนสลาย
ร่วมบุญน้ำกัน คือ อันนี้หลวงพ่อไปให้พระครูแล้วพระครูอนิจจารับแล้ว อันนี้อนิจจาแล้วเอากินทานต่อ ปัจจัยกินทานต่อเป็นผู้ให้ แต่เอาที่หลังเนาะ ไปนั่งใกล้ๆกันถ่ายรูปเอาขวดน้ำน้ำ เอาผู้รู้ขวดน้ำ มอบน้ำน้ำเอง มอบน้ำ มอบน้ำน้ำขันเก้าอี้ซ้าย ขอท่อซอย เอามา หายาน้ำอยู่ เอามายาน้ำต่อแบบนี้ อึ๊บ เราใส่มาได้ อยู่สุขกินเย็น เอาน้ำเย็นเย็นนะ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะทาสิ เม อะกาสิ เม ญาติมิตตา สะขา จะ เม เปตานัง ทักขิณัง ทัชฌัง ปุพเพ กะตะมะนุสสานัง นะ หิ รุณณัง วา โสโก วา ยา วัญญา ปะริเทวะนา นะ ตัง เปตานะมัตถายะ เอวัง ติฏฐันติ ญาตะโย อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะ สัตถานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ ยัง นิทัสสิโต เปตานะ ปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขุนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ครับผม